ไม่ไม่ไม่ชีวิตฉันไม่มีปัญหาฉันสบายดีฉันโอเค แล้วยังไงอีกล่ะ ก็ฉันโอเคอะชีวิตฉันไม่มีปัญหาอะไรนี่ ทำไมคุณต้องยอมรับว่าชีวิตของคุณมีปัญหา คุณรู้ไหมครับว่า คนเราอะเวลามีปัญหาไม่ยอมรับว่าตัวเองมีปัญหาเพราะอะไร อย่างแรกครับผมเขาอาจไม่รู้ว่าเขามีปัญหาจริงๆก็ได้ อย่างที่สองครับผมเขาอาจไม่กล้ายอมรับว่า ปัญหานั้นเกิดขึ้นกับเขาแล้วจริงๆหรือสาม เขากลัวว่าคนอื่นรู้ว่าเขามีปัญหา แล้วมันน่าอายมันทำให้เขาดูอ่อนแอมันทำให้เขาดูล้มเหลว ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ขอให้คุณรู้ไว้ว่าทุกปัญหาของคุณเป็นสิ่งที่ต้องสนใจและเอาใจใส่ วันนี้ผมไม่ได้มาชวนคุณโฟกัสที่ปัญหานะครับแต่มาชวนคุณเอาใจใส่ปัญหา ปัญหาก็เหมือนแผลแหละครับ วันนี้ ถ้า มือคุณโดนมีดบาด แล้วคุณก็ไม่สนใจที่จะทำแผล คุณก็ยังใช้มือของคุณทำนู่นนั่นนี่หยิบจับอะไรต่ออะไรทั่วไปไม่นานแผลที่เป็นเนี่ย มันก็จะเริ่มติดเชื้อ เป็นหนองแล้วคราวนี้ก็ลำบากแล้วล่ะสิใช่ไหมครับอาจจะต้องไป ขูดแผล ขูดหนอง เย็บแผลใหม่ หรือถ้าเท้าคุณ เกิดเดินไปเตะฟุตบาทหรือขอบประตู หรือเตะขาโต๊ะขาเก้าอี้ แล้วเล็บคุณเกิดเปิดเล็บถอดขึ้นมา คุณก็บอกไม่ไม่ ฉันไม่เจ็บฉันไม่รู้สึกฉันไม่มีปัญหา เป็นอย่างนั้นจริงๆไหมไม่ใช่ครับไม่ว่ามีดบาดหรือเล็บถอดก็แล้วแต่ มันคือความเจ็บป่วยที่คุณปฏิเสธไม่ได้ปัญหาก็เหมือนกันเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วคุณก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีแล้ว วิธีการที่ง่ายที่สุดครับคืออะไรไม่ต้องหนีไม่ต้องปฏิเสธครับยอมรับตรงๆแบบเปิดอกเลยครับว่าใช่ฉันยอมรับว่าฉันมีปัญหาและฉันต้องการแก้ไขมันด้วย ฉันรู้ว่าปัญหาเนี้ยฉัน ไม่ได้ต้องการเก็บไว้อีกต่อไปแล้วและมันก็รบกวนจิตใจและเป็นอุปสรรคกับชีวิตฉันฉันต้องการแก้ไขปัญหานี้และฉันกำลังร้องขอให้ใครสักคนมาช่วยปัญหานี้มาช่วยแก้ปัญหาให้ฉัน คุณทำแบบนี้ไหมเวลาคุณมีปัญหา คุณเสาะแสวงหาคำแนะนำความช่วยเหลือจากใครสักคนไหม หรือคุณพยายามอย่างสุดหัวใจที่จะแก้ไขปัญหาของคุณไหม หรือคุณปล่อยมันไว้ เหมือนกวาดขยะเข้าไปซุกไว้ใต้พรม เหมือนมีดบาดแต่ไม่ทำแผล เหมือนเล็บถอดแต่ไม่ดูแลอะไรเลย คุณทำแบบนี้กับปัญหาของคุณไหม ถ้าใช่ ผมบอกเลยนะครับ คุณ เพิกเฉยและไม่ทุกข์ร้อนกับชีวิตของคุณไม่ได้ เพราะอะไร เพราะชีวิตของคุณสำคัญมากครับ การที่เอาปัญหาออกไปหนึ่งอย่างทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นอีก และทุกๆครั้งที่คุณแก้ปัญหาได้ ความสุขของคุณก็เพิ่มขึ้นตลอดเวลา ดังนั้นตอนนี้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมคุณจำเป็นต้องยอมรับก่อนว่าคุณมีปัญหา เพราะเมื่อคุณยอมรับ คุณก็จะได้เข้าสู่กระบวนการเยียวยาแก้ไขและจัดการกับปัญหานั้นไงล่ะครับ วันนี้นะครับฝากไว้ด้วย ยืดอกแล้วก็บอกกับโลกนี้ว่าใช่ฉันมีปัญหาใครก็ได้มาช่วยฉันทีแล้ว จักรวาลจะดูแลคุณขอบคุณมากๆครับ